ถามหาหยังมีหมด ซื้อไว้เห็นบ่นั่น เก้าอี้นวด ตอนนี้ก็สิได้ใช้ สิเอาขึ้นไป ลบมาแต่หาหมอ เอาจักรยานมาจอดก็ได้เก้าอี้ขึ้นไปพร้อมนะคะ จะเอาอะไรเพิ่มไหมมาดามน้อย ฮิบ มือหลุดมือ บ่ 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 เดี๋ยวสิได้ไปอบรมวันพฤหัสอีกคือเก่า เอาขึ้นไปซ้ำนี่ก่อน จะเอาเก้าอี้ขึ้นไปทำอะไร มาดูกันนะว่าแม่ไหย่น้อยจะเอาเก้าอี้ขึ้นไปทำไม หอบคักหอบแน่ โอ้ย ใจสิขาด เอาวางไว้นี่ก่อน ผู้ลางคนถามว่า เธอเอามาเฮ็ดหยัง เออ สิไปเฮ็ดหยังก็อยู่ซื่อๆ อธิบายไปก็บ่รู้เรื่องเนาะ อย่าสิฮู้นำกูหลายเถาะ มีหยังมีไง เฮ้ย ใจสิขาด อยากฮู้อธิบายไปก็บ่รู้ อยากฮู้ก็รอดูด้วยตา ให้ของมันมาครบก่อนแล้วค่อยดู เนาะ เก้าอี้มันพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะ เก้าอี้เอาขึ้นมาแล้วนะคะ เก้าอี้พร้อมแล้ว สมุนไพรก็พร้อมแล้วนะจ๊ะ นี่สมุนไพรนะจ๊ะ วางติดโพดมันสิหมุนบ่ได้ สมุนไพรก็พร้อมแล้ว ฮู้แล้วแม่นบ่ มีเก้าอี้ มีสมุนไพรแล้ว มันสิต้องเป็นอีหยังบัดทีนี้ มันก็สิเป็นเตาอบซาวน่าหั้นตั๊ว มันสั่งแล้วมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น <coughs> โอ้ย แม่น้อยกอกเมื่อกี้นี่เข้าดัง ตะไคร้ผง <coughs> อัญชัน ข่า ข่า ผิวมะกรูดนะคะ ตะไคร้นะคะ เมื่อสมุนไพรพร้อมแล้ว เก้าอี้เอาขึ้นมาพร้อมแล้ว เราก็พร้อมแล้วที่จะไปแบกเอาอันตู้อบซาวน่าเฮามานะคะ ตู้อบตัวนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขนมไว้กินกาแฟ แล้วก็วางในแถวเดียวกันไว้อย่างนี้แหละ นั่นก็ของคุณเพร เสร็จแล้ว เคลียร์พื้นที่กอกเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวแม่น้อยสิไปอาบน้ำแล้วก็สิออกไปรับของนะคะ เพราะว่าแม่น้อยเอาเก้าอี้ขึ้นมาแล้วเนาะ อันนี้ก็มาแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกัน เรามาเจอกัน เจอกัน เดี๋ยวมาเบิ่งเก้าอี้ เดี๋ยวมาเบิ่งอันตู้อบสมุนไพรแม่น้อยเนาะ ว่ามันมาแล้วมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรเด้อ ลงมาว่าสิไปซื้อกับข้าว แล้วก็สิไปเอาพัสดุอยู่ปั๊มน้ำมันว่าซั่น น้องแหละสตาร์ทบ่ได้พ่อใหญ่ ก็เลยไปรบกวนหมู่ลูกชายอยู่ตอนนี้ ขึ้นไปเทิงคอนโด ไปคุยกับเขาเฮ็ดจั่งใดนะคะ รถมันสตาร์ทบ่ติด หามันเสียมาต่อแบตเตอรี่ แบตเตอรี่มันมีปัญหา มันเคยเป็นแบบนี้เนาะ แม่น้อยก็เลยว่าเจ้าขึ้นไปโลด ข้อยบ่ไปดอก ข้อยสิไปเอาของซะเนาะ หมู่ลูกชายลาวกับพ่อใหญ่อ้วนที่แม่น้อยคุยนำแหละ ที่เราเคยอยู่นำกันนั่นแหละ อพาร์ตเมนต์อยู่ข้างหลังหม่องจอดรถนั่นแหละค่ะ หลังที่อยู่ข้างหลังรถเนาะ แม่สิย่างไปเอาพัสดุ เดี๋ยวก็สิย่างขึ้นไปนำลาว ข้อยเมื่อย คันสิเมื่อยก็เมื่อยไปเอาของโลดว่าซั่นเถาะ เออ แดดออกแล้ว เดี๋ยวแม่น้อยไปเอาของก่อน ค่อยมาดูว่าคืออะไร นี่ ไปเอามาแล้ว ประกอบแล้ว นี่นะจ๊ะ ลองแล้วว่าใช้ได้ สมุนไพรเฮากดออกมาแล้ว เอาช้อนมาเคลียร์เคลียร์มันแน่ เขามีปุ่มตั้งเวลาด้วยนะคะ เวลาในการอบ เวลาในการต้ม โอเค เดี๋ยวถือความร้อนแล้ว พอน้ำมันร้อนแล้ว มันก็จะยุบลงไป มันก็เลิศสิคะ ท่อก็ต่อไว้แล้วนี่ เดี๋ยวก็จะเอาไปพุ้นค่ะ เฮาสิไปเตรียมห้องพุ้นเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเตรียมกัน ข้อยสิประกอบไว้ก่อนพี่น้อง เพราะข้อยเตรียมตัวสิไปซื้อกับข้าว พ่อใหญ่ผันสตาร์ทรถบ่ได้นะคะ แม่น้อยก็เลยย่างไปเอาของอยู่ในอันนั่นมาก่อนค่ะ อยู่ปั๊มน้ำมันมาก่อนเนาะ นี่ค่ะ ท่อมัน มันมีสาย มันมีตัวเอาเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวนะคะ มันมีรูให้เราเอาเข้านี่ค่ะ นี่คือช่องเอาท่อเข้าค่ะ นะจ๊ะ แต่ว่าแม่น้อยก็สิเอาท่อเข้าไปกินแล้วแม่น้อย ปลั๊กไฟแม่น้อยก็สิอยู่ทางนี้เนาะ แล้วแม่น้อยก็สิหันหน้า หน้ามันอยู่ข้างใน เออ เออ หันหน้ามาทางนี้ค่ะ เวลาอบ นี่ ประกอบไว้แล้วค่ะ เก้าอี้เราก็อยู่นี่แหละ เก้าอี้ที่แรกใส่ลงไปว่ามันสูงบ่แม่น ตอนลองมันหนัก มันสูงกับเสื่อแม่น้อยนี่แหละ ตอนแม่น้อยลองในคลิปรีวิวเนาะ นี่ไง เก้าอี้เรา เราเตรียมไว้ก่อน เดี๋ยวไปซื้อของกลับมา เรียบร้อยแล้วค่อยอบนะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ถึงหัวพร้อมนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ เบ็ดเสร็จ 700 กว่า ไม่มีค่าส่งนะคะ ซื้อของแล้วได้ของแถมด้วย สามชิ้น แล้วแต่เราจะเอาอะไร แม่น้อยเลือกเป็นกางเกง กางเกงแบบแม่น้อยใส่นี่นะคะ กับทัพพีให้กับข้าว เห็นบ่คะ เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมที่จะอบตัวแล้วจ้า คุณพร้อมไหม แต่ข้อยพร้อมมาก แต่ว่าข้อยยังเฮ็ดบ่ได้ เอาของขึ้นมาเมื่อกี้ เตรียมตัวสิไปซื้อกับข้าวพี่น้อง พู้นบ่แม่น้อยเว้าเลย พู้นนะ เขาเจ้าซ่อมรถกันอยู่พู้น เห็นบ่จ้ะ เดี๋ยวถอดครับ ขยายให้เบิ่ง เด้ เขาเจ้ากำลังซอยกันซ่อมวีแดง แม่น้อยบ่รู้สิไปได้หรือบ่ได้ค่ะ ไปบ่ได้แม่น้อยสิได้อบสมุนไพรเนาะ ค่อยว่ากัน โอ้ย จะแม่นหอม สมุนไพรค่อยอย่างหอมเลยนะ เปิดเครื่องอุ่นไว้แล้วค่ะ วอร์มเครื่องก่อน มันจะมีซิปสำหรับเรายื่นมือออกมาทำอันนู้นอันนี้ได้นะจ๊ะ ส่วนด้านข้างสำหรับอีกคนนึงสิเอาขาเอาแข้งมาใส่นำเฮาก็ได้เนาะ นี่ค่ะ มันจะมีรูอย่างนี้นะ เปิดได้ปิดได้รูดได้นะ แม่น้อยสิรูดไว้ก่อน เพราะมีคนใส่นำดอก เดี๋ยวแม่น้อยสิปิดฮูทางนี้ไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ปิดเรียบร้อย ตรงนี้ก็สิวางนั่นวางนี่ สำหรับวางโทรศัพท์นั่นแหละ ข่อยนี่แหละ โตข่อยนี่แหละ เดี๋ยวค่อยจะเข้าไปอยู่ข้างใน สมุนไพรที่มีกลิ่นในห้องยิ่งดีนะ มันจะได้หอมไปทั่วบ้านนะ เก็บเกงในป๊าป๊าออกก่อน เก็บเสื้อค่อยออกก่อน เฮ้ย อุ่นหรือยัง อุ่นแล้ว เดือดพลักพลัก เด้ แม่น้อยตั้งเวลาไว้แล้วเรียบร้อย แต่แม่น้อยสิบวกขึ้นอีก โอเค เพราะว่าเมื่อกี้แม่น้อยตั้งไว้ 50 เพื่ออุ่น สมุนไพร หอมหวนมากเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะเข้าไปแล้วนะ วิถีชีวิตบ้านๆ ภาพก็จะเรียวๆแบบนี้ ค่อยก็ใส่ชุดเข้าไปเลย ถ้าอบอีหลีก็จะไปใส่ชุดให้พี่น้องเบิ่งดอก แต่ว่าอันนี้ก่อนเข้ามาเนาะ เพราะว่าแก้เสื้อแก้ผ้าถอดส่งในพร้อมแล้วที่จะเข้าตู้นะจ๊ะ โอ้ย มันก็จะสบายอย่างนี้แหละ เก้าอี้เราก็พร้อมแล้ว โอ้ย อายฮ้อนมีแล้วจ้าพี่น้อง ถ้าอบอีหลีแม่น้อยสิแก้ผ้าหั่นละ อบนะ แต่ว่าอันนี้สาธิตท่องจำให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ ก็ดีแล้วค่ะ สำหรับที่นั่งอบ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะมีดูทีวีไปกับพ่อใหญ่ด้วย แล้วเราก็ดูของเราไปด้วย เราก็จะอบ มันกำลังเริ่มฮ้อนพี่น้อง แต่ว่าแม่น้อยก็สิถอดผ้าก่อน <laughs> ถอดผ้าก่อนนะ มันถอดได้อยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวหาตัวช่วยหน่อยเพราะว่ามันเยอะมือไม่ได้ เพราะข่อยใส่เสื้อผ้ามากกะว่าข่อยสิ แก้ ออกอยู่แล้วเนาะ ใส่เสื้อตัวกว้าง เพราะเรา จะได้ถอดได้ง่ายๆ โอ้ย มันก็สิมีแฮงแต่ว่าอบไปเรื่อยๆแหละค่ะอย่างน้อยๆมันก็ได้อุ่น อัน เส้นเลือดเส้นเอ็นไขข้อในกระดูกกระเดี่ยวเฮาเนาะ บุยแต่นั่งลงไปมันก็เปียกโลดได้นี่ เพราะว่ามันมีอายความร้อนไว้แล้วเนาะ นี่ไง บอกแล้วไง เราก็จะเอาไว้นี่ก่อนไง ด้านข้างนี่แหละ ผ้าไว้นี่ก่อน เวลาออกค่อยว่ากันเพราะว่าผ้าขนหนูเอามาเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวใช้ผ้าใหญ่นะคะ นี่เด้ อุ้ย หอมหอม ถ้าเราใส่ อันนี้มันมีใบบักกูดแล้วเนาะ โอ้บ่มีใบบักกูด มีเปลือกบักกูด มีตะไคร้ ตะไคร้ป่นตะไคร้ซอย ข่า หอมหอมพี่น้องมีแฮงมีแฮงเอาแม่น้อยลืมถอดอัน ตัวล็อกแขนออก เดี๋ยว พอใส่ออกไปเพื่อไปเอาของ ไปแบกของจัดของอยู่ อุ้ยกำลังเอาพี่น้องกำลังออกเหงื่อ กำลังได้ผล ก็อยากเปิดออกเปิดเข่า สบายสบาย มันก็เลิศนี่ สุดใจนะคะ เดี๋ยวสิมาใส่พ่อใหญ่เอาโทรศัพท์ให้ได้บาดนี้ออกบ่ได้ได้บาดนี้ นี่แหละ ปัญหาว่ามันสิไปไว้ไสละหม่องมึงน่ะ <laughs> เออ ไว้ไสก็สิไว้ เดี๋ยวก็เห็นเองดอก นั่งสูบยาอยู่ตอนนี้ป๊าดมีแฮงพี่น้อง ใส่ละท่อข่อย ลืมเบิ่งท่อข่อย เออท่อเข้ามาแล้วค่ะ เออเอาเข้ามาใกล้โพด ฮ้องตายวาดวาด <laughs> โอเคนะคะ แว่นตามันก็ต้องถอดออกถอดออกก็สิแชทบ่ได้เด้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะมันก็สิใส่โทรศัพท์บ่ได้เด้มันบ่เห็นหุ่งบ่ได้ถอดออกบ่ได้ โอ้ยกำลังเอา กำลังมีแฮง หอมหอมคันบีบบักนาวใส่แล้วก็ใส่บักพริกไป ใส่เกลือเข้าไปซด ปานต้มยำ พร้อมแล้วที่เราจะทำต้มยำตัวเองนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายจ้า Papa,
Ja.
Kan du komma till mig? Kan du ta